สวัสดีค่ะ พบกับ每日中文词林ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันอัศวทวีโชค Nid Mahuizhen ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ นิดยังมีคำศัพท์เกี่ยวกับเด็กๆ มาฝากคุณผู้ชมกันอยู่ค่ะ นั่นก็คือคำว่ากระเป๋าหนังสือนั่นเองค่ะคำว่ากระเป๋าหนังสือนะคะ ในภาษาจีนเราจะเรียกกันว่าชูเปาชูเปา และสำหรับตัวอย่างประโยคง่ายๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะคะ ก็คือ他的书包很重他的书包很重他แปลว่าเขานะคะเตแปลว่าของค่ะชูเปาก็คือกระเป๋าหนังสือนั่นเองนะคะเขินแปลว่ามากและจงแปลว่าหนักค่ะ รวมกันทั้งประโยคนะคะ他的书包很重กระเป๋าหนังสือของเขาหนักมากนั่นเองค่ะ และสำหรับคราวหน้านะคะ ภาษาจีนวันละนิดกับนินิดาวันจะมีคำว่าอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันอีกนั้น อย่าลืมติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้นิดลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ใจเจียน